สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 29 มิถุนายน 2563 วันนี้ก็มีข่าวนะคะ เกี่ยวกับเราไม่ทิ้งกัน โอน 2 วันสุดท้าย ก่อนจะไปติดตามรับฟังข่าวสารสาระดีๆจากทางช่อง ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เราไม่ทิ้งกัน วันนี้วันที่ 29 โอนเพิ่มอีกนะคะ 2 วันสุดท้าย ก็คือวันที่ 29 กับวันที่ 30 มิถุนายน 2563 โอนเพิ่ม 2 วันสุดท้ายนะคะ เราไม่ทิ้งกัน ใครได้ไม่ได้ยังไงก็เข้าไปเช็คสถานะกันได้เลยค่ะ เนื่องจากตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์แล้วรอรับเงิน มาเช็คยอดในวันนี้ได้เลยค่ะ จากกรณีรัฐบาลนะคะ เปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้าง อาชีพอิสระ และไม่มีประกันสังคมนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด-19 จะได้รับเงินสนับสนุนเพียงแค่ 3 เดือนนะคะ เดือนละ 5,000 บาท โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ส่วนผู้ที่ได้รับสิทธิ์กว่า 15 ล้านคนแล้ว จะได้รับเงินเยียวยาในเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายนะคะ ขอย้ำว่าเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้าย โดยที่รัฐบาลยังไม่มีนโยบายให้ขยายการแจกเงินเพิ่มไปอีกเป็น 6 เดือนตามที่เป็นข่าวออกไปนะคะ ทั้งนี้สำหรับการช่วยเหลือผู้ที่ลงทะเบียนนะคะ จากการตรวจสอบยังมีคนที่ลงทะเบียนไม่ได้นะคะ อีกหลายแสนคน ทั้งนี้รัฐบาลนะคะ อยู่ระหว่างการดำเนินการพิจารณาเพื่อช่วยเหลือกลุ่มตกหล่นเหล่านี้นะคะ แต่ใครที่ได้รับสิทธิ์แล้ว เช็คได้เลยนะคะ วันที่ 29 วันที่ 30 เงินเข้าแน่นอนค่ะ เป็นงวดสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมข่าวสารสาระดีๆจากทางช่องค่ะ สวัสดีค่ะ